สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกันวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ วันนี้ใบเตยมาทำแรนดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถเข้ามาฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ กับหัวข้อนี้นะคะ มาในหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ฉันอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ แล้วก็อยากจะแนะนำอะไรคุณเป็นพิเศษไหมนะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่สามชุดนี้ ก็คือไพ่พระพิฆเนศนะคะ ไพ่พระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ การ์ดฝึกสติ วันนี้คือวันที่ดีของชีวิตนะคะ แล้วก็ไพ่ส่องใจทาโร่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอให้ได้รับคำทำนายดีๆสำหรับวันนี้นะคะใครที่เปิดมาเจอพอดีใบเตยขอคิดค่าครูนะ เป็นการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันค่ะ แล้วก็ใครสนใจน้องแหวนโชคดีสนใจตะกรุด เข้าไปดูรูปในเพจเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อันนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ หินพาสเทลน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีเส้นนี้นะคะเป็นพระพิฆเนศกรอบเงินองค์สีเงินนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ หินลาเวนเดอร์นะคะ สวยนะสวยนะ อันนี้พระแม่ลักษมีนะคะประมาณนี้ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ อยากดูดวงส่วนตัวค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์นะคะสำหรับคิวพิมพ์ถามตอบ ส่วนคิวโทรนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับแอดมินค่ะ ส่วนใครอยากจะลงทะเบียนเรียนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่อสารกับเราคือเรื่องอะไร ใบแรกนะคะคือไพ่พทวิมุขคณปตินะคะ ปาง ปางสองเสียนพทวิมุขคณปตินะคะ มีมนุษยสัมพันธ์และจิตวิทยาเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อคืออะไร เห็นแล้วแหละว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอำนาจของจิตด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการที่เรามีปฏิสัมพันธ์ มีความเป็นมิตรนะคะ กับทุกผู้ทุกท่านทุกคนนะคะ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นไพ่ที่ให้ความหมายในด้านดีๆนะคะสำหรับตัวตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ถ้าบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่านะ มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพุทธสายเทพนะคะ ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ เป็นช่วงที่จะมีความ ความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ บอกเกิดแห่งความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยได้บังเกิดกับตัวคุณเนาะที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลให้เราดึงดูดนะ คลิปนี้ดึงดูดให้คุณเข้ามาฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยความรุ่งเรืองได้บังเกิดแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เราเองจะเหมือนกับคุยกับคนรอบข้างก็ค่อนข้างลงตัวค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เราเองเนี่ย จะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีหุ้นส่วนที่ดีมีความรับผิดชอบเจ้าที่เจ้าทางท่านก็ก็สื่อสารกับคุณว่าการเจรจาเนี่ยจะราบรื่นนะคะ ถ้าคุณตั้งเป้าอะไรไว้เนี่ยท่านบอกว่าผลเนี่ยจะบรรลุตามเป้าหมาย อย่าอย่ากังวลมากเกินไป อย่าวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีความวิตกกังวลน่ะ โอกาสดีๆก็จะหลุดลอยไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพบปะกับใครนะคะ ไม่ว่าจะเจอใครก็ตามให้เราใช้วาจาดีๆ เพราะวาจาจะเป็นวาจามหาราบวาจาประกาศสิทธิ์การใช้คำพูดของเรานั้นทรงพลังมากนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเรามีสาริกาอยู่ที่ลิ้นนะคะ จะพูดอะไรให้ระมัดระวังคำพูดและจงพูดแต่สิ่งดีๆนะคะ บางท่านจะได้เจอมิตรใหม่นะคะ เขาอาจจะมาหารือมาปรึกษามาชวนเข้าหุ้นหรือชี้ช่องทางธุรกิจใหม่ เราเองก็มีโอกาสดีๆได้ต่อยอดธุรกิจแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีการเงินที่ดีนะคะ ได้รับผลประโยชน์แล้วก็ถึงจะมีรายจ่ายสิ้นเปลืองเข้ามาก็เป็นช่วงที่เงินไม่ขาดมือเนาะหาได้นะคะ ใช้คล่องนะคะ ส่วนความรักก็เป็นช่วงเวลาที่จะปิติสุขนะคะ มีความสุขใจมีจังหวะดีๆในเรื่องของความรัก มีเสน่ห์นะคะ เป็นโสดเป็นม่ายก็เหมือนช่วงนี้มีออร่าเปล่งประกายนะคะ จะได้เจอคนที่ถูกใจด้วยนะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะ ใบต่อมาพระตรีมุขคณปตินะคะ ปางสามเสียน มีอำนาจทรัพย์สินความปลอดภัยเนาะ ตอนแรกเป็นปางสองเสียน ทีนี้มาเป็นปางสามเสียน เป็นหมายเลขยี่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าท่านอยากจะสื่ออะไรกับเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้นะคะที่คุณมาเปิดเจอคลิปนี้เนี่ย มาในสารออกมาในหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่ออะไรก็อยากจะบอกว่า ท่านแนะนำนะคะว่าชีวิตของคุณตอนนี้มีความก้าวหน้า มีความสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารวันนี้ใครที่ทำงานที่จะต้องใช้คำพูดเนี่ยราบรื่นลงตัวหมดเลย วาจามหาลาภพิมพ์นะ สองเจ็ดหรือสองแปดนะคะ สองเจ็ดสองแปดขอบคุณวาจามหาลาภวาจาประกาศสิทธิ์พูดล้านได้ล้านพูดแสนได้แสนนะคะ พูดอะไรได้แบบนั้นขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เจ้าที่เจ้าทางนำพานะคะ สื่อสารข้อความดีๆให้คุณได้รับรู้รับทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารประสบความสำเร็จเนาะเกิดพลังนะมีขุมพลังที่ดีอะที่จะเป็นบ่อกเกิดของความเจริญรุ่งเรือง เราเองก็จะรู้สึกกระฉับกระเฉงแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากขึ้นจริงจังมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีชื่อเสียงนะคะ แต่เราต้องรอบคอบอย่าวู่วามอย่าใจร้อน อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเนาะ มองให้ละเอียดมองหลายๆมุมนะคะ ทรัพย์สินเนี่ยเงินทองเนี่ยบริบูรณ์พูนสุข อยากได้ก็หาได้ดั่งใจนึก ทุกอย่างสมบูรณ์เต็มที่ไม่มีปัญหา ถ้าเราวางแผนดีๆชีวิตราบรื่นแน่นอนนะคะ แล้วสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางท่านแนะนำก็คือเราเองเนี่ยช่วงนี้ถ้าเรามีพลังจิตดีนะคะ พลังจิตพลังใจดีเราก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วสิ่งที่ท่านแนะนำก็คือให้เราใช้คำพูดดีๆ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานก็เลือกใช้คำพูดนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราได้พูดสิ่งดีๆออกมาเนี่ย มันเป็นมันเป็นเหมือนการที่เราให้พรตัวเองนะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านสื่อ ทีนี้เราไปดูเพิ่มเติมนะคะ เราไปดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ ก็มาในคลิปสั้นๆ แต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ส่องใจทาโร่แนะนำพี่ๆหน่อยค่ะว่า ยังไงนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไง โอเคไหม จะมีอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่า อ่ะดูนิดนึง ไพ่ชาริออตขึ้นมานะคะ ไพ่ขุนศึกนะ ถือว่าจะประสบความสำเร็จการแข่งขันก็มีโอกาสจะได้รับชัยชนะนะคะ ความลึกลับซับซ้อนเนาะ บางเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของของโบราณของเก่าวัตถุโบราณ เกี่ยวกับเรื่องของดาวเกตนะคะ ดาวเกตก็จะเป็นเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณจิตวิญญาณหรือตาที่สามนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะมีความไวต่อความรู้สึกนะคะ อ่านภาษาใจอ่านภาษากายคนได้นะคะ ช่วงนี้คุณจะเซนซิทีฟนะคะ แล้วก็เหมือนกับรับพลังงานภายนอกเข้ามาได้ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็เราเองต้อง เป็นเรื่องของนักโทษกักขังหนึ่งต้องกล้าเปิดใจนะคะ ต้องมีอิสรภาพ อย่ากักขัง อย่าตีกรอบล้อมรอบตัวเองไว้ ไม่กล้ารับอะไรใหม่ๆ ไม่เอานะคะ คุณ คุณมีอิสรภาพ คุณอยากทำอะไรคุณทำได้ดั่งใจนึกนะคะ จงทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ จงเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะไพ่มารดาขึ้นมานะคะ การให้การแบ่งปันความรักที่ไร้เงื่อนไขนะคะ ลัคนาราศีกรกฎขึ้นมาชัดมากเลยนะคะ อืม ลัคนาราศีกรกฎขึ้นมาชัดมาก แล้วก็มีราศีมีน มีดาวเกตขึ้นมาด้วยนะคะ บาง บางช่วงเราก็จะอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ แต่การที่เราทำบุญแบ่งปันสิ่งดีๆกับคนอื่น ล้วนหนุนนำเป็นพลังบุญให้คุณเจอกับอะไรดีๆ เจอกับสิ่งใหม่ๆนะคะ คอนโทรลคุมดั่งใจนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นลัคนาราศีกุมความร่วมแรงร่วมใจ ก็ความสมัครสมานสามัคคีในทีมในองค์กรเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าทะเลาะกันองค์กรไม่เข้าใจกันขาดความสามัคคีช่วงนี้คือดีมากนะคะ เจ้าที่เจ้าทางบอกว่า จะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกผู้ทุกท่านนะคะ ก็จงเลือกใช้คำพูด เพราะคำพูดของเรานั้นทรงพลังมากๆเลยนะคะ ใจกระซิบนะคะ อย่างที่บอกแหละ บางอย่างเนี่ยมัน มันต้องอาศัย อาศัยเซนส์สัญชาตญาณเนาะ ไม่ใช่ว่าให้เราพูดออกไปนะ แต่ให้เราฟังเยอะๆ แล้วก็ใช้เซนส์ของเรานะคะ ในการกรองแล้วก็ในการทบทวนด้วย บทบาทแสดงนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการที่ อย่าพูดทุกอย่างนะ ที่รู้สึกมันมันมีผลเสียกับเรา เพราะฉะนั้นเลือกใช้คำพูดที่ดีที่สุด วันนี้เขาเน้นให้เรา พูดแต่สิ่งที่ดี คิดแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ดีเนาะ เจ้าที่บอกว่า ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีอะ ชีวิตเราก็จะมีแต่อะไรดีๆเข้ามาเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำต่อนิดนึง เป็นการ์ดฝึกสติที่เอามาเปิดแล้วก็เหมือนเราไกด์ตัวเองได้ว่าวันนี้เราควรทำดีในด้านไหน เราควรทำอะไรยังไงนะคะ อ่ะดูต่อดูต่อ นี่นะคะ การ์ดฝึกสติ ฝึกสติให้คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ฝึกสติให้คิดแต่สิ่งดีๆ คิดดีพูดดีทำดีก็ได้ดีนะคะ นะ อ่ะ นิดนึง ขอสามใบค่ะ สิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากสื่อให้เราได้ทำความดีวันนี้คือเรื่องอะไรดูสิ ให้สังเกตใจว่าเป็นยังไงเมื่อเมื่อเห็นของที่เราอยากได้ สังเกตรับรู้กายใจ เออ สังเกตก่อนนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อให้สังเกตก่อนว่าใจอ่ะ เวลาที่เห็นสิ่งที่อยากได้ใจเราคิดยังไงรู้สึกแบบไหน สังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองในวันนี้ เช่นถ้าเป็นคนขี้หงุดหงิดก็ให้สังเกตว่าวันนี้หงุดหงิดกี่ครั้ง รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นไหม ไม่ต้องเพ่งจ้องคอยจับความรู้สึกหรืออารมณ์นั้น ก็คือ ช่วงไหนที่เรารู้สึกตัวก็นับนะคะ วันนี้หงุดหงิดกี่ครั้งละ โมโหกี่ครั้งละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้น้ำอย่างประหยัดทุกครั้งที่ใช้น้ำให้ระลึกเสมอว่ายังมีคนอีกมากในโลกนี้ไม่มีน้ำสะอาดดื่ม และหลายแห่งไม่มีน้ำทำการเกษตรให้เราเห็นคุณค่าของน้ำที่ใช้เพื่อการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ก็ทุกครั้งที่ได้ดื่มน้ำ จิบน้ำ ทุกครั้งที่ได้ใช้น้ำให้พูดคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ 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 สามครั้งนะคะ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราฝึกวินัยหรือฝึกความซาบซึ้งใจหรือสำนึกรู้คุณสิ่งที่มีได้วันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็ขอให้เราโชคดีจงมีแต่ความสุขความสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ